ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก OPPO นะครับ นั่นก็คือ OPPO A38 นั่นเองครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นอีกหนึ่ง rate ราคาที่ทาง OPPO เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง rate ราคาที่หลายๆคนหลายๆท่านให้ความสนใจเนาะ เพราะว่าขายใน rate ราคา ห้าพัน นิดๆนะครับผม ตัวผมเองนะครับมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่หรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันนะครับ เจ้า OPPO A38 นะครับมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าลื่นไหลทุก เอนเตอร์เทน ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้หน่วยความจำมาเยอะมากๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาพร้อมกับ Ram สี่ กิก ที่บวก Ram เพิ่มได้อีก สี่ กิกนะครับผม ได้ชาร์จไวด้วยตัวนี้เนี่ยชาร์จไวจะเป็นตัว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัวจอของเขาเนี่ยสามารถที่จะสู้แสงแดดได้ดีมากๆเลยเนาะ ก็เหมาะกับคนที่เอาไปใช้งานในที่กลางแจ้งนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเร่งตัวเสียงเนี่ยไปได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องตัวกล้องถ่ายภาพเนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลังที่เป็นกล้องหลังคู่มีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับผม ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสเปคที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆของทางแบรนด์ OPPO ครับผม ดีไซน์ตัวเครื่องทำออกมาสวยครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีความเป็นเหลี่ยมนะครับ ฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีของ OPPO Go นะครับ ทำออกมา สอง สี จะมีสีดำที่ผมถืออยู่ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีทองนะครับผม ก็สวยทั้งคู่เลยเนาะ แต่ว่าผมว่าสีดำเนี่ยมันดูเรียบหรูดูน่าค้นหาดีนะครับ ตัดกับตัวโมดูลกล้องเนี่ย โอ้โห ทำออกมาได้สวยโดนใจมากๆเลยนะครับ พอร์ตเป็นพอร์ต Type C แล้วนะครับผม ก็ความปลอดภัยเนี่ยก็สแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับ ก็ใช้งานได้รวดเร็วทันใจอยู่แล้วนะครับ เอามาพูดในเรื่องการใช้งานกันนะครับ เจ้า OPPO A38 นะครับ เขาให้หน่วยความจำมาเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะครับผม แล้วก็ให้ Ram มา สี่ กิก บวก Ram เพิ่มได้อีก สี่ กิกนะครับผม ตัวนี้ให้หน่วยความจำมาเยอะมากๆเลยเนาะ ถ้าคนที่ชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี พับจี Free Fire นะครับ ก็จะรู้ว่าเวลาเราโหลด patch เสริมมาเยอะๆเนี่ย โหลดมาจนเต็มพิกัดเลย โอ้โห ตัวเกม พับจี Mobile เนี่ยกินไปประมาณ สิบ กว่ากิกเลยนะครับสำหรับตัวพื้นที่ของเขานะครับ ตัว อาร์ โอ วี เนี่ยก็ประมาณ หก กิกเลยเนาะ ดังนั้นหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยก็ใช้งานได้เพียงพอแน่นอนครับ แล้วก็พวกไฟล์ Facebook ต่างๆ หรือว่าตัว ไลน์ เนี่ยเวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับผมเขาก็จะมีไฟล์ cache ไฟล์ขยะสะสมไปเนี่ยโอ้โหบางที สี่ห้า กิกก็มีนะครับผม ดังนั้นหน่วยความจำเยอะๆก็จะทำให้เราใช้งานได้แบบไม่ต้องกังวลมากนะครับ หรือว่าคนที่ชอบถ่ายภาพเยอะๆก็หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ถ่ายไปเถอะครับ ถ่ายไปแบบได้เป็นหมื่นๆรูปเลยนะครับผมในเรื่องการใช้งานตัวเครื่องของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยการใช้งาน Ram สี่ กิกก็สลับไปมาระหว่างแอปได้ลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู เป็นตัวแรงครับ MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ครับ ซีรีส์ G ก็เน้นในเรื่องตัวกราฟิก เน้นในเรื่องการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับโซเชียลมีเดียก็ใช้งานได้อ่ะลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับ สลับไปมาระหว่างแอปก็ทำงานออกมาได้ดีเนาะในเรื่องการใช้งานทั่วไป ก็การใช้งานตรงนี้เนี่ยคือใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้า OPPO A สามแปด นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับมีความลื่นไหลครับเพราะว่าตัวจอของเขาเนี่ยเป็นตัวจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม touch ไปมาก็ลื่นติดมือดีอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างตัวเกม อาร์ โอ วี นะครับจากที่ผมได้ลองเล่นแล้วก็ทำออกมาได้สบายๆครับในเรื่องการเล่นเกม อาร์ โอ วี นะลื่นไหล smooth ดีนะครับแต่ผมแนะนำให้ปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันนะครับภาพสวยกราฟิกสวยลำโพงกระหึ่มแล้วก็การควบคุมความร้อนเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับส่วนตัวเกม พับ จี Mobile ก็โอเคครับเล่นได้ลื่นไหล smooth ดีนะครับอันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันเราจะได้เล่นได้สนุกนะครับผมลำโพงก็กระหึ่มดีความร้อนควบคุมได้ดีในส่วนตัว gyro เนี่ยก็โอเคครับอาจจะไม่ได้คมจ๋าเหมือนตัวแพงๆเนาะแต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับในเรื่อง gyroscope ของเขาส่วนตัวเกม Free Fire ก็โอ้โหภาพสวยกราฟิกสวยเล่นได้สนุกมากครับในเรื่องตัวเกม Free Fire เนี่ยคือเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่ต้องกังวลเลยเนาะในเรื่องการเล่นเกมนะครับผมและยังไม่พอนะครับตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์ในกล่องของเขาเนี่ยตัวหัวชาร์จเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC ครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนครับถ้าเราใช้งานจนแบตเตอรี่หมดก็ตัวนี้ชาร์จไฟกลับเข้าไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับเพราะว่าชาร์จของเขาเนี่ยเป็น สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC เลยนะครับสำหรับตัวหน้าจอของเขานะครับได้ไซส์มาที่ หกจุดห้าหก นะครับผมความละเอียดจะเป็น HD Plus นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนาะความลื่นไหลความ smooth อย่างที่ผมพูดไปครับคือลื่นไหล smooth ดี touch ตรง touch ติดมือดีอยู่แล้วนะครับและตัวจอของเขานะครับก็สู้แสงแดดได้ดีมากๆเลยเหมาะกับคนที่จะเอาไปใช้งานในที่กลางแจ้งนะครับผมเพราะว่าสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยบางรุ่นเนาะไปใช้งานในที่กลางแจ้งปรับแสงจนสุดแล้วนะแทบจะมองไม่เห็นก็มีเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราปรับไว้แค่กลางหลอดอันนี้คือผมปรับแสงหน้าจอไว้ที่กลางหลอดเองนะครับก็ยังเห็นได้แบบเนี่ยครับชัดเจนขนาดนี้เนาะเวลาเราออกในที่กลางแจ้งเนี่ยก็ไม่ต้องเร่งแสงไปเยอะนะครับก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับในเรื่องตัวจอของเขาส่วนการดูคอนเทนต์ก็แสดงผลออกมาได้เนียนตาสบายตาดีอยู่แล้วนะครับผม feeling ในการ touch ดีตัวจอก็ถือว่าให้มาโอเคครับและยังไม่พอนะครับเขามาพร้อมกับตัวโหมด Ultra Volume Mode นะครับผมสามารถที่จะเร่งเสียงขึ้นไปได้อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ทำให้เราดูคอนเทนต์ฟังเพลงสมมุติว่าเราทำงานอยู่เราเปิดเพลงไว้ทิ้งไว้อย่างเงี้ยลำโพงมันก็เสียงดังกระหึ่มเนาะเราก็ได้ยินชัดเจนดีนะครับอันนี้คือเจ๋งมากๆเลยนะครับในเรื่องตัวเสียงลำโพงของเขาครับผมโอเคแล้วจากประสบการณ์การใช้งานนะครับในเรื่องตัวความแรงประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆที่ได้การใช้งานมาครบแล้วก็คุ้มครับสิ่งที่ผมชอบเลยนะตัว ยู ไอ ของเขานะครับการใช้งานเนี่ยมีความลื่นไหลมีความ smooth ดีเนาะเพราะว่าตัว Color โอ เอส ของทาง Oppo เนี่ยก็คือใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับความปลอดภัยก็อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นครับก็คือมีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็ใช้งานได้รวดเร็วมากๆอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยครับ touch ติดมือดีอยู่แล้วในเรื่องการใช้งานตัวกล้องนะครับเขามาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด ห้า ล้านครับผมแล้วก็ตัวกล้องหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกล้องหลังสองเลนนะครับมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านก็จะเป็นตัวกล้อง เอ ไอ Camera นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัว bokeh lens ความละเอียด สอง ล้านครับผมเอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องผมว่าเขาก็ถ่ายภาพออกมาได้ดีนะครับใน rate ราคานี้เนาะก็ซูมดูรายละเอียดก็เห็นชัดเจนดีนะครับผมอันนี้เป็นการถ่ายภาพแบบทำให้มันมี depth of field อย่างเงี้ยครับผมมีการแบบหน้าชัดหลังละลายเนี่ยก็คือเขาทำออกมาได้ดีเนาะในเรื่องการถ่ายดอกมงดอกไม้อ่าถ่ายวิวถ่ายคนเป็นยังไงบ้างพอดูได้ครับผมก็คือใช้งานออกมาได้ได้แบบโอเคดีอยู่แล้วเนาะก็ถ่ายออกมาได้สนุกนะครับผมเวลาอัพลงโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับหน้าชัดหลังเบลอก็ตัดคงตัดขอบได้เนียนดีนะครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้อง ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด ห้า ล้านเป็นยังไงบ้าง ทุกคนอาจจะดูตกใจแต่ว่าผมว่าเขาก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัว เอ ไอ Beauty ต่างๆเนี่ยทาง Oppo เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในรุ่นกลางๆแบบนี้เขาก็ใส่เข้ามาให้แบบจัดเต็มอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะครับถ่ายสีอะไรต่างๆเนี่ยหน้าจอก็เนี่ยครับเขาก็ดึงสีดึงอะไรก็ออกมาได้แบบเออชัดเจนดีนะครับผมในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขาอันนี้ก็คือโอเคครับในเรื่องการถ่ายดอกไม้นะครับอย่างที่ผมชอบถ่ายดอกไม้เนี่ยก็คือแบบถ่ายออกมาแล้วเราส่งให้ญาติผู้ใหญ่หรือว่าโพสต์ลงใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นการถ่ายวิวครับถ่ายวิวอ่าอันนี้ผมไปแกรนด์แคนยอนที่ชลบุรีมานะครับก็เก็บออกมาได้ดีนะครับในเรื่องตัวรายละเอียดของเขานะครับสีน้ำก็เห็นแบบเหมือนตาเห็นเลยเนาะเป็นเขียวๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเขียวมรกตเลย ก็คือถ่ายออกมาแล้วผมว่าโอเคดีครับสนุกดีนะเวลาเราโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยคนเขาก็สนใจเนาะในเรื่องการใช้งานตัวกล้องนะครับผมถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค อันนี้ผมแอบแวะไปบางแสนนะครับผมก็ไปเจอน้ำทะเลสีเขียวแบบนี้เลยนะครับเหมือนที่แกรนด์แคนยอนเลยเขียวแบบเฮ้ยน่ากลัวน่าตกใจครับเห็นมันแปลกดีผมก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับผม ในเรื่องตัวการใช้งานตัวกล้องเนี่ยผมก็ถือว่าเอ้ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆที่แน่นอนแหละครับใช้งานได้ครบดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตัว ยู ไอ ของทาง Oppo เป็นตัว Color โอ เอส เนี่ยก็มีโหมดมาให้ใช้งานครบนะครับโหมดกลางคืนก็มีวิดีโอของเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ภาพถ่ายอยู่ตรงนี้ เอช ดี อาร์ เปิดได้นะครับผมมีฟิลตรงฟิลเตอร์อะไรต่างๆให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับรูปคนเนี่ยก็เป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับก็ตัดขอบได้เนียนธรรมชาติดีอยู่แล้วนะครับเพิ่มเติมก็มีมาให้ใช้งานเนาะแบบนี้เลยนะครับผม ก็โดยรวมแล้วสำหรับเจ้า OPPO A สามแปด นะครับถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆโดยราคาค่าตัวราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ ห้ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้เป็นราคา Official ราคาเปิดตัวของเขานะครับ ถ้าทุกคนดูในช่องทางออนไลน์ อย่างเช่นวัน Double Day ของทางแอปช้อปปิ้งต่างๆเนี่ย อย่างเช่นที่จะถึงเนี่ยคือวันที่ เก้า เดือน เก้า เนี่ยแน่นอนครับ ไปกดเอาโค้ดของทางแอปเนาะก็มาลดเพิ่มได้อีกแน่นอนครับ ก็จะได้แบบราคาถูกลงกว่านี้นะครับผม ถ้าเราซื้อช่องทางออนไลน์หรือว่าไปซื้อตามหน้าร้านที่เป็นหน้าร้านออฟไลน์เนี่ยราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท บางที่บางหน้าร้านก็มีของแถมนะครับ เราก็สามารถที่จะขอของแถมเขาเพิ่มได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆ ที่ผมว่าเออสเปคเนี่ยการใช้งานต่างๆ เขาให้มาครบแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ OPPO อยู่แล้ว ดีไซน์สวยๆ เก๋ๆนะครับ ขอบเหลี่ยมจากที่ผมได้สัมผัสแล้วก็คือ มันมีความแข็งแรงมีความทนทานนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเครื่องมีความทนนะ สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ ปุ่มต่างๆเนี่ยก็มีการทดสอบแบบเป็นหลายๆหมื่นครั้งนะครับผมในการใช้งานเนาะพอร์ตเป็นพอร์ต Type C แจ็ค สามจุดห้า ยังอยู่นะครับ และตัวนี้นะครับผมเขาก็จะมีในเรื่องตัวมาตรฐานการกันฝุ่นในระดับ ไอ พี ห้า เอ็กซ์ การกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับผมก็เป็นการแบบกันน้ำกระเด็นใส่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีมาให้เนาะในเรื่องคุณสมบัติพวกนี้นะครับ โดยรวมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะครับจากแบรนด์ OPPO ผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจแฟนๆแบรนด์ OPPO แน่นอนครับผมก็โอเคครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ